จ๊อบอัดก่อนเลยจ๊อบ
อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
อัดอัดก่อนเลยจ๊อบ
โห
ก่อนไอ้นี่เลย
เอาอัดก่อนเลยยื่นเดี๋ยวมึงค่อยมา
เนี่ยอัดแล้วอัดแล้ว
นี่เดี๋ยวบอกจะบอกนะให้ว่า
วันนี้ไม่ลงกันเหรอไม่ลงแคนกันเหรอ
อัดดิ
ฟังก่อน
ฟันดิ
หนึ่ง สองสาม
เริ่ม
เอาเลยเอาเลยนะเอ้ยปืนมาไงเนี่ย
อะไรอัดกัน
เอาแล้วตีตีแล้วตีกัน
โอ้ยโอ้ยโอ้ยดูจากว่าใครตาย
ไปไหนไปไหน
นี่ทำไม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไอ้ผู้หนีนี่ผู้อ่อนแอผู้ผู้อ่อนแอนะ
ใครชนะวะคู่แรกใครชนะ
เฮ้ยยังไม่แตกกันอีก
ไอ้ กระเป๋าดำจะแตกแล้วว่ะ
ปั๊มยาด้วยไอ้มียาด้วย
สวนดิครับสวนดิอย่าวิ่งหนีสวนสวนไป
สวนแล้วโถ่
สวนไปอย่าวิ่งหนี
สวนอะ
สวน
เฮ้ยเดี๋ยว
ได้
เดี๋ยวทำไมผมตีหลายครั้งมันไม่ตายอ่ะ
เอาแตกเอง
ยาได้เหรอ
ไอพีดูชื่อก่อน
ใช้ยาดิใช้ยาใหม่เอสซินอ่ะ
เฮ้ยผม ผมตีไปตั้งนานแล้วนะมันไม่ตายอ่ะ
ได้ค่ะ
ไอ้ขี้โกงเว้ยไอ้เทพขี้โกงเว้ยใช้ยาเว้ย
เออใช้ยาเฮ้ยโกง
เฮ้ยแบบแพ้ไปเลยแบบแพ้
โกงนะ
เฮ้ยเฮ้ย
นอนเลย
ขายใช้ยาครับ
ใช้ยา
ใช้ยา
ไปเลยเดินออกมา
ยาเอาใหม่เอาใหม่ครับ
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ให้ให้ให้สู้กันใหม่อีกรอบป่ะ
ได้ได้ได้เดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยฟัง
เอาก่อนจับคู่ใหม่ก่อน
เฮ้ยฟังขอฟังฟังคู่ก่อนได้ไหมอ่ะฟัง
เย็น
อ้าว ได้เหรอ
ถอดไนท์ถอดไนท์ก่อน
ถอดได้ด้วยเหรอ
ถอดไหนด้วยถอดไหนด้วย
ให้ดูหน่อยครับพี่
ไอ้หมวกดำ
เก็บไนท์ด้วยครับเก็บไนท์ด้วยใครใครเก็บไนท์ด้วย
หมวกดำขี้โกงไว้ปั๊มยา
หมดหมดดันเขาขี้โกงอ่ะเขามียา
ไปไหนวะ
อะไรวะ
เอาใหม่เดี๋ยวเอาใหม่ออกมาก่อนออกมาก่อนคนนึงเดี๋ยวจับคู่ก่อน คนนึงใครวะ
บอกให้ทิ้งยาให้หมดเดี๋ยวขี้โกงนี่ไม่แฟร์ว่ะ
เนี่ยไอเนี่ย ไอ ใครวะ
มอนสเตอร์มอนสเตอร์ไปมอนสเตอร์ มอนสเตอร์ไปเลย
มอนเตอร์ลงไปแล้วนี่ไง
มอนมอนเตอร์อยากเจอกับเอสเอฟบอมอ่ะเอสเอฟบอม
เออเอาเลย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 
ตีเลยตีเลย
ลงมอนเตอร์ลงเลย
เอาเลยเอาเลยเนี่ย
กับเอสเอฟบอมนะพี่
ระเบิดดังครับเอาเลยนะ
กับใครครับกับใคร
โอ้ยตกใจ
ใครนะเฮ้ยเมื่อกี้ให้โอลี่อะไรอะไรโอลี่
เอาดิตีกันเลยเนี่ยระเบิดดังอ่ะ
อยากเจอเอสเอฟครับอยากเจอเอสเอฟ
แน่แน่แน่ไอ้ไก่ยืนบนรั้ว ยืนอยู่บนรั้ว
ข้างหลังอ่ะ
มอนเตอร์อยากเจอเอสเอฟครับ
เอาจัดคู่นี้ก็ได้ดิ
เนี่ยตีกันเลย
เปิดได้ปะ
ไอ้สัตว์กูบอกกูไม่เล่นคุย
เล่นเลย
เอาดิอยากสู้กับใครเอาเลย
อยากเจอกับเอสเอฟบอมครับ
เอสเอฟบอลอ่ะแล้วแต่
มีใครตายกันบ้างเนี่ย
จับคู่กันเลยครับผม
มีใครตายแล้วบ้างครับ
ผมยังไง
ไม่ยังไม่มีไอ้นั่นมันโกงอ่ะ
ผมจะเข้าเซิร์ฟไม่ได้เลยเนี่ย
เฮ้ยเข้าได้เอาเก้าคนเนี้ย
ผม ยังไงก็ได้
สองคนเนี้ยเอาแล้วนะ
คู่เร็วอีกได้เริ่มเมื่อกี้
อ่ะแล้วแต่เลยผมยังไงก็ได้
เอา
เอายังเอายังครับ
เอายังเฮ้ยกูแรกวิ่งไหนอ่ะเฮ้ยวิ่งไหน
ไปไหนเนี่ย
เฮ้ยวันนี้ไม่เห็น
เอ้ยมาตรงนี้
เฮ้ยแยกคนทางดิเฮ้ยมึงแยกตามกูดิสัตว์
แกจะวิ่งไปไหนอ่ะ
เอานะ
เอายัง
ไหนไหนครับยิงไหนไหนครับ
เริ่มแล้วนะหนึ่ง
ไหนไหน
อ๋อฟังเสียงระเบิด เอ้า
เริ่มเลยเริ่มเลยวัดวัด
วันนี้วันเข้าไปเลย
อ้าวอีกตัวอยู่ไหนอ่ะ
เอ้ยขอไหนหน่อยครับขอไหนขอไหนดูหน่อยไหนหมดเหรอ
กูกับพี่บอม
หมดเลยหมดเลย
เอาไปกลางเอา
เฮ้ยนั่นไม่ไม่เข้ามา
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
วัดวัดวัดอุ้ยอุ้ยอุ้ยเลือดติ๊บว่ะ
โอ้ยโอ้ย
โอ้ยแตก โอ้โหไม่ได้คิด
โอเค
โอ้ยโอ้ยไม่คิดโอ้โห
โอ้
เออ เอสเอฟ เอสเอฟเล่นอะไรเงี้ย
ไม่ได้ปั๊มไม่ได้ปั๊มจริง ลูกผู้ชายเลยไม่ได้ปั๊ม
ไม่ได้คิด
โอ้ยโอ้ยไม่คิด
เก็บยากูอีก
ใครชนะบ้างใครชนะบ้าง
เฮ้ยเก็บยาเก็บยา
เก็บยา
มานี่
ไหนไหนไหน
คนชนะอยู่ข้างบนคนชนะให้มันอยู่ข้างบน
ผมเลือดเหลือตีหนึ่งพี่เนี่ย
เออปั๊มอย่าปั๊มยาให้ขึ้นมา
โอชนะไปยืนบนหลังคานะ
แล้วจะเราจะรู้
คนชนะมานี่คนไอ้คนที่จะเล่นลงไปก่อนคนชนะมานี่เดี๋ยวดูห้องเดี๋ยวห้อง
กรรมการที่ไหนวะอ้าว
มันก็ดูตอนเตะอะว่าใครปั๊มยา ดูก็รู้แล้ว
เอ้ยโดนคนโดนโกงเอาใหม่เริ่มใหม่
เจอคนเดิมนะโลโก้
โดนโกงคนเดิมคนเดิม
เมื่อกี้ใครชนะอยู่ไหน
นี่ครับกำลังขึ้นอยู่ขึ้นไม่ได้ มองไม่เห็น
เลยขึ้นหลังคาแล้ว
คนชนะขึ้นมา
ผมอยากผมอยากดวลแบบดวลปืนอย่างเงี้ยได้ปะ
ปืนเลยเหรอ
เดี๋ยวผมมาได้ป่ะ ไปเซิร์ฟเก้าห้าก็ได้ไหมมี วี เอส มีสไนนะ
มันจะมั่วกันหรอมันจะมั่วกันแล้ว
เอาเลยมาไฟฉายก็ได้มา
โอเคนะ
เพชรเพชรเพชร
คนชนะไม่ต้องลง
ฝากซิกกับเกล่า
ไม่ใช่
ไหนเนี่ย
ผมว่าแบบตีกันเลยเนี่ยทั้งหมดแล้ว
ครับครับ
สามคนสุดท้ายรอดอ่ะเออ
ผมยังไม่ได้เข้านะ
อุ้ยอุ้ยเป็นเกต
ที่สองใครวะคู่ที่สอง
ผมยังไม่ได้เข้าเดี๋ยวดึกๆมา
อุ้ยโอ้ยอย่างโกงอ่ะมีเป็นเกตด้วยอ่ะ
เพชรดึกๆผมมานะ
ครับผม
เนี่ยดูยาเลยเนี่ย
เฮ้ยไม่มียา
จำผมได้ปะเนี่ยผมชื่อทอมนะ
ครับจำได้ครับ
อันนี้กูจะโดนโกง
ผมซื้อมีดมาเอาเลยเดี๋ยวเดี๋ยวมาเอาตอนไหนบอก
จะโดนโกงโกงไหมเนี่ย
เอายังเนี่ย
มีน้ำบ้างอ่ะใครมีน้
ฝากของนะครับพี่
เอาดีตีกันเลย
เอายัง
เอาเลยเนี่ยเอาเอาตีกันแล้วอื้อหือ
มองมัน
เร็วเหลือเกิน
เธอมึงแตกแน่เธอมึง
เออเออตู้หญิงแตกแน่เลย
เอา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 
อ้าว
โอเค
อ่าขึ้นมาขึ้นมา
ไม่โกงตาย
ไปตำรวจแล้วชนะ
เจ็ดเจ
ชนะขึ้นมานี่เลยขึ้นมานี่เลย
ไปไปตำรวจเลย
ถ้าตาแรกผมชนะไปแล้วเนี่ย
เฮ้ยอันนั้นโดนโกง
ผมว่าผมไปก่อนนี่แบบโกงนะ
ต่อไปใครต่อไป
ต่อไปมีมีไหมมีไหม
น้ำคุยอะไรสั่งอ่ะ
เนี่ยผมมาหาเนี่ยมันดูดเลือดผมอะ
ไม่ใช่ปั๊มยาไปเลยฮอน
ไอ้นี่คู่ใครวะเดี๋ยวไอ้นั่นอ่ะ
ใครคนไหนชนะคนไหน
ของมันไหนพี่
อ่าอ่า
เอาเลยเนี่ยคุณอ่ะ
เอายัง
กอริลลาตัวหนึ่ง ติ๊กตัวหนึ่งครับ
เอายังเอายัง
เอาดิสองคุณอ่ะไปไป
เอานะเอานะ
เอาเวลาดิ
หนึ่ง
สอง
สามเริ่มได้
ลองพี่ขอไนท์ขอไนท์หน่อยครับ
เอาแล้วเอาแล้ว
โอ้ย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 แตกแน่โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ไอ้กายแตก
โอ้ยผมไม่ได้ดูเลย
เอ๊ะกูโดนตบก่อนด้วยปั๊มยาหน่อยครับปั๊มยาหน่อย
ไอ้ปั๊มยาไม่ไปหาบนรถเมล์บนรถเมล์
โอเคโอเคฮะไปหาหน่วยพยาบาล
เลย
กูก้อยสดไงสัตว์ก้อยสด
ใช่ไหมเหลือสามคนสุดท้ายใช่ไหม
คิดบอลแคนปะ
หนึ่งสองสามได้หมด
เหลือสามคนละ
คิด
ฮะ
บอลแคนปะมีเซิร์ฟฟาร์มมีติดบน
เท่าไหร่นะกี่คนนะ
สามสิบคนเซิร์ฟฟาร์มเราอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวนี่ก่อนจะแจกของให้ลูกแคนอยู่
เฮ้ยผมเข้าแคนด้วย
ชนะ
เฮ้ยเหลือสามคนเนี่ยเดี๋ยว
เอาไงเอาไง
หืม
สามคนเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวจับคู่ให้
ผู้ชนะ
ทอมอยู่ไหน
ตีกันเลยสามคนอะ
อ่าเฮ้ยถอดเคไนท์เลย
คู่ต่อไปใครวะ
แข่งแข่งแข่งไงเนี่ยผมแข่งไปแล้ว
ใครคนสุดท้ายอ่ะก็
เหลือสามคนสุดท้ายไงเนี่ยเนี่ย
ตีกันเองเลยสามคนอ่ะใครเหลือคนสุดท้ายก็ที่หนึ่งไป
เออเนี่ยทีเดียวสามคนเลยดีกว่าจะง่ายดี
สองสาม
ใครใครตายใครตายคนแรกก็อันดับสามอ่ะ
อ่าได้ได้เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นนะเดี๋ยวใจเย็นอย่าเพิ่งเริ่มนะ
ช่วยดูด้วย
ไหนสามคนไหนสามคนไหนลองมายืนยืนดูให้ดูหน่อย
เนี่ยสามคนที่อยู่ข้างล่างเนี่ยแหละ
ดูที่ก่อนดูที่ก่อน
ยืนเรียงก่อนนะ
เนี่ย
ยืน
แป๊บนึง
โอเคเห็นแล้วสามคน
เฮ้ยท่องไว้เว้ยยาเขียวสมัยอันเลยนะ
อันดับหนึ่งครับ
อยากอยากอยากได้ยาเขียว
อันดับหนึ่งสกาไนท์นะ
เออเออ
อย่านะมีดนะใช้ใช้มีดนะ
<laughs>
อย่านะอย่านะ
เดี๋ยวรอผมแป๊บนะ ขึ้นรถไม่ได้ลำบากลำบนเหี้ยทะเลมาแล้วมาแล้วเอานะ
เอายังเอายังเอาเลย
ลงจากตรงนั้นมาก่อนอ่าเอานะหนึ่ง
สองสามเอาสามคนนะเอา
เอาไว้เล่นดีๆไว้สองคนนะ
ออกจากบ้านออกจากบ้าน
เฮ้ยห้ามออกจากบ้านที่นี่ก็ปีนรั้วเลย
เฮ้ย
เฮ้ยฮอนฮอน
เฮ้ย
แตก
ลุงห้ามออกนอกบ้านห้ามออกนอกบ้าน
ห้ามออกนอกบ้านห้ามออกนอกบ้านเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใครจะตายคนแรกวะเนี่ย
โอ้ลุมด้วยลุม
<laughs>
โอ้ตีกันเองก็ไม่เอาโอ้มีลุมด้วย
เอาเข้าบ้านแล้วเข้าบ้านแล้วกูจะถ่ายไงเนี่ยเข้าบ้านอ่ะ
ดูดิ
เฮ้ยแต่คนนึงแล้วแต่คนนึงแล้ว
ใครแตกไอฮอนแตก
เออไอ้ไม่ลงกูอ่ะมึงดูดิ
สองคนนี้เหลือใคร
เฮ้ยสตาร์ด้วยสตาร์
สกายจะเป็นของใครหัวหัว
โอ้ย
โอ้
เอ้ยได้สกาไนท์อ่ะ
คนหล่อเลย
บนบ้านเลยบนบ้านปั๊มยาป่ะ
ปั๊มยาด้วยครับปั๊มยา
กระเป๋าหมีด้วยอ่ะ
ขอดูหน้าหน่อย
มอนเตอร์ครับ
ตัวธรรมดาอย่างนี้
ฮอนได้แบนเด็ดร้อยอัน
ไหนไหนไหน
ดูดูดูหน้าที่หนึ่งเลยที่หนึ่งอยู่ไหนอ๋ออยู่นี่
ที่สองที่สองที่สอง
ที่สองตายแล้วเดี๋ยวเราที่สองมา
ไม่เอาลูกไม่เอาลูกไม่ไม่ร้องลูกไม่ร้องเงียบ
ไอฮอนได้ตั้งร้อยอันนี่แค่สบายดีแล้ว
เข้าไม่ได้เต็ม
เอามาให้กูมาค่ะ
เต็มเต็ม
เอ้ยยื่นให้สกาไนท์เขาเนี่ย
ตาไหนอยู่ไหนคนจะเอาหรือมา
เนี่ยผม อยู่บนบ้านเหรอครับ
เออ
โอเคครับ
ไม่ได้นี่แหละ